สวัสดีค่ะ ชื่อภัสนันท์ กุลลา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ วิดีโอนี้เราจะสาธิตวิธีการทำแผลเรื้อรังในชุมชนค่ะ สำหรับน้ำยาที่ใช้ในการทำแผลผู้ป่วย ปัจจุบันนะคะ จะใช้แค่ ศูนย์จุดเก้า normal saline สำหรับล้างทำความสะอาดแผลเท่านั้นค่ะ ต่อไปจะเป็นน้ำยาที่เป็นพิษต่อไฟโบรบลาสต์และไม่เป็นมิตรกับแผลของเรา ได้แก่ โพวิโดไอโอดีน โคเฮกซิดีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ต่อไปจะเป็นแผลที่พยาบาลชุมชนส่วนใหญ่ได้พบเจอขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ตามศูนย์สุขภาพเมือง หนึ่ง ก็คือแผลเท้าเบาหวาน แผลหลอดเลือดดำอักเสบ แผลกดทับบริเวณส้นเท้า สำหรับแผลกดทับจะมีทั้งหมด สี่ ระดับ แผลกดทับระดับที่หนึ่ง คือเป็นแผลที่เป็นรอยแดง เมื่อมีการทดสอบโดยใช้นิ้วมือกดทิ้งไว้ หนึ่ง สอง สาม วิ รอยแดงจะไม่หายไป แผลกดทับระดับสอง จะเป็นลักษณะของมีตุ่มพองขึ้นมา นูน มีการทำลายเนื้อเยื่อเกิดขึ้น แผลกดทับระดับสาม จะลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อนะคะ แผลกดทับระดับสี่ จะลึกถึงชั้นกระดูก แผลที่พบได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีแผลเปิดติดเชื้อนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแผล เซตทำแผลแบบ sterile จะต้องดูวันหมดอายุ วันผลิตและวันหมดอายุ ดูแผ่น autoclave ข้างบนว่าขึ้นแถบดำหรือเปล่า ชนิดนี้จะอยู่ได้ทั้งหมด เจ็ด วัน ถ้าเป็นแบบมีลักษณะซีลจะอยู่ได้ หนึ่ง ปี สำลี ไม้พันสำลี ก๊อซ ท็อปก๊อซ สายก๊อซ drain พลาสเตอร์สำหรับปิดแผลเป็นแบบพลาสเตอร์เหนียว ชนิดผ้า แผ่นปิดแผลชนิดผ้าแบบยาว ผ้าสำหรับพันแผล สำหรับผ้าแบบยืด สำหรับพันแผล หลังจากล้างมือเสร็จสวมถุงมือ วิธีการเปิดแผลนะคะ เราจะค่อยๆนะคะ ใช้วิธีการ two finger technique โดยใช้มือหนึ่งกด มือหนึ่งดึง เมื่อแกะพลาสเตอร์ออกทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็เปิดแผลผู้ป่วยออกมานะคะ แล้วก็ทิ้งลงขยะนะคะ ก่อนทิ้งดูว่ามีสารขับหลังออกมาเป็นสีอะไร หยิบส่วนข้างนอกที่สามารถหยิบได้นะคะ ออกมาประเมินดูสารขับหลังนะคะ ว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เราทำแผลไปนั้นมีสีอะไรออกมาปริมาณมากน้อยแค่ไหน เรียกว่าเป็นการประเมินสารขับหลังที่ออกมาจากแผลนะคะ หลังจากนั้นถอดถุงมือ ล้างมือนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะ ใส่ถุงมือ หลังจากที่เราเช็ค วันเดือนปีที่ผลิตยังไม่หมดอายุ ออโตเคลฟเกิด เป็นแผ่นสีดำนะคะ ก็แกะแผ่นลอกออกให้หมดนะคะ จะไม่ให้มีเศษกระดาษค้างอยู่ในเซตเพื่อป้องกัน การ ไหม้เกิดขึ้นบริเวณนี้ เวลาเปิดเซตทำแผลนะคะ ต้องใช้หลักการ aseptic technique นะคะ และใช้มือสอดไปด้านล่างเพื่อหยิบ forceps นะคะ คีมคีบแบบมีเขี้ยวและไม่มีเขี้ยว หมุนผ้านะคะให้ได้องศา อันดับแรกนะคะก็ต้องดูว่าแผ่นออโตเคลฟข้างในนะคะ เป็นแผ่นขึ้นแถบดำหรือเปล่า ถ้าเป็นแถบดำแบบนี้แสดงว่าเป็นเซตปราศจากเชื้อนะคะ คีมจะมีสองอย่างนะคะ ชนิด non tooth ไม่มีเขี้ยว และมีเขี้ยวนะคะ ชนิดไม่มีเขี้ยวเอาไว้สำหรับเสิร์ฟ จะแยกนะคะสำลีส่วนสำลีนะคะ ผ้าก๊อซเอาไว้อีกมุมหนึ่งนะคะ และวางไว้มุมนี้ หลังจากนั้นเทน้ำยานะคะ น้ำยาที่ใช้ก็คือ ศูนย์จุดเก้า normal saline ให้เททิ้งก่อน เมื่อเปิดเสร็จแล้ว ถ้าใช้เสร็จต้องรีบปิดทันที เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะประเมินแผลผู้ป่วย จะใช้ forceps ที่มีเขี้ยวนะคะ คีบออกมา แล้วก็ทิ้งลงในขยะ วิธีการประเมินแผล เราจะต้องเช็ดด้วยน้ำเกลือก่อน เช็ดเอาคราบสารขับหลั่งที่อยู่ข้างล่างออกนะคะ ถึงจะสามารถประเมินพื้นแผลได้ว่าเป็นแผลแบบไหนนะคะ ถ้าแผลเป็นโพรงจะต้องมีการล้างนะคะ โดยใช้ syringe irrigate เป็น syringe สิบ ซีซีนะคะ สามารถ ใช้แรงดันน้ำนะคะ ดันน้ำเข้าไปเพื่อ irrigate แผล วิธีการเช็ดทำความสะอาดแผลนะคะ ก็ใช้สำลีชุบน้ำเช็ดแผล เช็ดไปตามพื้นแผลที่มีอยู่ทั้งหมดเลย แล้วก็สังเกตลักษณะตรงสำลีว่าเป็นสีอะไรนะคะ ต้องเช็ดจนกว่าจะสะอาดเป็นสีใส ใช้ไม้พันสำลีนะคะ เช็ดไปที่โพรง การเช็ดขอบแผลนะคะ ให้เช็ดเป็นวงกลมนะคะ วนจากในไปข้างนอกขอบแผลให้ได้ระยะสองนิ้ว และใช้สำลีแห้งเช็ดตามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้ผ้าก๊อซนะคะ ผ้าแห้งนะคะ ผ้าก๊อซแห้งซับน้ำที่ยังค้างอยู่ในแผลแล้วก็ในโพรงนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมพื้นแผลสำหรับการใส่ยา ถ้าหาก โรงพยาบาลชุมชนที่เราอยู่นะคะ หรือว่าในชุมชนที่เราอยู่ไม่มียาใดๆเลย สามารถใช้น้ำเกลือนะคะ ผ้าก๊อซชุบน้ำเกลือบิดให้หมาดแล้วก็ใส่เข้าไปที่แผลได้เลย บิดจนไม่มีน้ำนะคะ บิดให้หมาด เพราะว่าน้ำถ้ายังอยู่ในผ้าก๊อซเยอะจะมีการขัง ในโพรงแผลเยอะ เพราะว่าสารขับหลั่งที่ออกจากในแผลก็จะมีอยู่แล้วไปผสมกับน้ำเกลือ ก็จะทำให้มีน้ำขังในแผลนะคะ ใส่เข้าไปที่โพรง ไม่ต้องแน่น ใส่ให้มีช่องว่างหรือว่ามีสเปซสำหรับเวลาผู้ป่วยขยับตัวไปมา โดยให้ผ้าก๊อซสัมผัสพื้นแผลให้ได้มากที่สุด ดันให้จนสุดโพรงแผลนะคะ แต่ถ้ามียาสำหรับใส่แผลแล้วแผลนั้นมีเนื้อตาย สามารถใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซัลฟาไดอะลิซีน หรือว่าซิมวอลอนครีมคลุกในก๊อซแห้ง ใส่เข้าไปที่โพรงแผลผู้ป่วย และไม่ให้เกินขอบแผลเหมือนเดิมนะคะ ใช้ก๊อซแห้งนะคะ คลุกใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซัลฟาไดอะลิซีนนะคะ คลุกเสร็จแล้วให้มาใส่ที่โพรงแผลผู้ป่วย แล้วก็ปิดด้วยก๊อซนะคะ ก๊อซแห้งนะคะ ถ้าเกิดแผลทำไประยะหนึ่งแล้ว แผลนั้นแดงดีนะคะ เนื้อตายไม่มีแล้วนะคะ สามารถใช้ยา เร่งเนื้อเยื่อนะคะ เพื่อเพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้กับแผลและอาหารแผลนะคะ วิธีการใช้เราจะบีบนะคะ ยานะคะ มาไว้ที่ ถ้วยใส่แผลนะคะ ตามขนาดหรือว่าปริมาณแผลที่เราต้องปริมาณที่เราต้องการนะคะ ใช้ ผ้าก๊อซแห้งนะคะ คลุกเข้าไปที่ยา เพื่อให้ก๊อซนะคะ ดึงนำคุณคุณสมบัติของยานี้อยู่ให้ได้นานที่สุด แล้วใส่เข้าไปที่แผลผู้ป่วย ให้ใส่ให้พอดีไม่แน่นและหลวมจนเกินไป ในกรณีที่พยาบาลชุมชนออกเยี่ยมบ้าน หรือว่าทำแผลผู้ป่วยที่บ้าน แล้วขาดอุปกรณ์ในการทำแผลหรือบ้านผู้ป่วย ไม่มีอุปกรณ์ที่ช่วยในการรองรับถุงขยะนะคะ เราสามารถใช้ถุงหิ้วทั่วไปนะคะ นะคะ แบบนี้ที่บ้านของผู้ป่วยนะคะ หรือว่าเราเตรียมไปก็ได้นะคะ แล้วพับเอา ขอบลงมาแบบนี้ให้เป็นสันตรง และใช้พลาสเตอร์ค่ะ ชนิดเหนียว แปะครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ถุงอีกครึ่งหนึ่งเราจะสัมผัส ขอบแผลผู้ป่วยนะคะ แล้วก็แปะไปที่นะคะ ขอบแผลผู้ป่วย ไม่ให้เข้าไปในขอบแผลนะคะ ให้ห่างจากขอบแผลนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นิ้วนะคะ เพื่อเป็นถุงรองขยะแล้วก็รองน้ำ ถ้าเกิดว่าแผลนั้นใหญ่สามารถปิดทับซ้ำได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดแผลนะคะ ก็เช็ดไปที่แผลนะคะ แล้วเราก็ทิ้งลงในนี้ได้เลย จะทำให้น้ำแล้วก็สารขับหลั่งเนี่ยไหลลงถุงขยะเราได้เลย โดยที่ไม่เปื้อนเตียงผู้ป่วยแล้วก็เสื้อผ้าของผู้ป่วยนะคะ ถ้าเกิดแผลนั้นนะคะ ต้องการการชะล้างที่มากขึ้นนะคะ เราจะใช้ไม้พันสำลีนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ราดไปได้เลย จนกว่าแผลนั้นจะสะอาดนะคะ แล้วก็ทิ้งไม้พันสำลีตรงนี้ออกนะคะ ใช้สำลีนะคะ ซับน้ำนะคะ สำลีแห้งหรือกอซแห้งก็ได้นะคะ เพื่อให้น้ำที่อยู่ข้างในแห้งนะคะ แกะถุง นะคะ ถุงรองน้ำถุงขยะออกนะคะ วางไว้ข้างตัวนะคะ หลังจากนั้นเช็ดขอบแผลนะคะ วนออกไปให้ได้สองนิ้วนะคะ ตามด้วยสำลีแห้งนะคะ เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับ ปิดพลาสเตอร์นะคะ วิดีโอสาธิตการทำแผลเรื้อรังในชุมชนนี้ ได้จากประสบการณ์ตรงจากการออกปฏิบัติงาน และจากการออกเยี่ยมบ้านในชุมชน สามารถนำไปปรับใช้ในชุมชนที่เราปฏิบัติงานตามบริบทแต่ละพื้นที่ ขอบคุณค่ะ